สวัสดีครับทุกท่าน ตอนนี้มาถึงร้านน้ำปั่นเนาะ
ไว้ข้างหลังดีกว่าครับ
เออ เอา ตามสัญญาพี่น้อง เลี้ยงน้ำปั่น ฮะ บ่ เอาโลด
เออ มีแต่สอง
สั่งโลด กินโลด
เอาซ่านมไข่มุกให้เฮา เอาเด้
ครับ
เอาคนเดียวเลย
เป็นหมดแล้ว
สั่งหยังมากินนี่ ฮะ
น้ำปั่น
โอ้
อยู่นี่ห้องน้ำปั่นบ่
น้ำปั่น ก็นี่ไงน้ำปั่น เนาะ ชื่อฮ้านเจ๊หยังนี่
ฮ้านสีม่วง
ฮะ
ฮ้านสีม่วง ฮ้านกาแฟสีม่วง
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 โดย
ร้านกาแฟสีม่วง
สีม่วน
สีม่วง
สีม่วง อ๋อ
เห็นบ่สีอ้าย สีนี่
โอ้ มีสี โอ้ ตาย อยู่ไสนี่ โลเคชั่น
มหาไซ
มหาไซ อยู่ตรงหน้าปั๊ม ปั๊มหยังนี่ ปั๊มแก๊สบ่หรือปั๊มน้ำมัน
ปั๊มน้ำมัน
ปั๊มน้ำมัน AP แม่นบ่
โดย
โอ้ นะทุกท่าน เจ้าของร้านชื่อสีม่วงนะครับ ร้านกาแฟสีม่วงเนาะ น้องๆ เพิ่นอยากกินชาไข่มุกนะทุกท่าน ผ่านมาแล้วผ่านมาอีกเนาะ มันเหมือนมีอะไรพูดกรอกหูอยู่นะทุกท่านนะครับ มันไม่จอด มันเหมือนมีอะไรอยู่กรอกหูอะ รถไถซิ่งไปเติมน้ำมันพี่น้อง เออ
ย่านมันหมด
มันไกลเนาะ ไกลอยู่ได้นี่ อ่ะ อากาศฮ้อนๆ พี่น้อง จัดน้ำปั่นสักหน่อยนะครับ ร้านน้ำปั่นสีม่วงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูที่เราจอดรับประทานกันนะครับ คือเวลาฮ้อนๆ ได้กินน้ำปั่นนี้ก็สุดยอดแล้วนะทุกท่านนะครับนี่
เออ ชาเขียว
เขียวอะล่ะ
เป็นภาษาเขียว
ชาเขียว
เขียว เดี๋ยวมันก็เขียว บ่เคยกินบ่
เมาเลย
บ่เคยกินอ่ะ
น้องบ่เคยกินเลย
บ่เคยกิน
บ่ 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 บ่
โอ้ แล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้เคย
แก้วละเท่าใดนี่
10,000 กีบ
10,000 กีบ 10,000 กีบ 10,000 10,000 หมื่นเนาะ
หมื่นนั่นแหละ
หมื่น
หมื่นกีบ
จักบาท 20 บาทเนาะ จ่ายเงินไทยได้บ่ ได้เนาะ ไข่มุกจุกๆ โอ้ย ถึกใจแฮง เอาอีกแก้วหนึ่ง ปึ๊บปั๊บ
ขอบใจ
ใจ เดี๋ยว ขออนุญาตจ่ายเงินก่อน
ขอบใจเด้อ
เด้อ